สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ในการเริ่มต้นนะคะ ปีใหม่ศักราชใหม่นะคะ แล้วก็ฉลองตรุษจีนกันไปด้วยเลยนะคะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะคะ ปีนี้เป็นปีดีค่ะ เพราะว่าเราจะเป็นปีที่ เราจะได้นะคะ ฉลองนะคะ ปีสมมงคลนะคะ ในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นปีสมมงคลนะคะ พระชนมายุนะคะ เท่ากับรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นปีสมมงคลนะคะ ก็จะมีการจัดนะคะ พิธีกันที่ วัดโพนะคะ ก็มีการแห่ไม้ค้ำแล้วก็มีการสวดมนต์สืบชะตานะคะ แล้วก็มีทุกอย่างตามประเพณีล้านนานะคะ ก็ขอให้เราเนี่ยน้อมนำแล้วก็รู้สึกร่วมยินดีและรวมไปถึงนะคะ ขอให้เราเนี่ยตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ประเทศชาติเรานะคะ แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่สิบอายุ พระชนมายุเนี่ยยิ่งยืนนานค่ะ Theptidapayakorn ก็รู้สึกดีอกดีใจนะคะ ที่ปีนี้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เราก็ขอให้เรานะคิดบวก ถ้าหากว่าใครยังรู้สึกว่าอยากจะดูดวงนะคะ ยังรู้สึกว่าเอ้ย มันจะต้องมีแบบอะไรที่มันก้าวหน้า ต้องมีความคิดแล้วก็อะไรเนี่ย ก็สามารถที่จะมาโปรโมชั่นนะคะ ของ Theptidapayakorn ได้ค่ะ โปรโมชั่นนะคะ ดูดวงนะคะ สองเก้าเก้า นะคะ บาทต่อคำถาม สิบ ข้อโปรไปเลย ปกติโปร หก ข้อเอง ก็พิมพ์นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะอยากจะดูดวงนะคะ ก็สามารถที่จะ แอดไลน์ ไอ ดี เพิ่มนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ โทรมาโทรทางไลน์นะคะได้นะคะ ในราคา หนึ่งพัน บาท โทร โทรมานะคะ โทรมานะคะ เราก็จะรับสายแล้วก็ดูดวงนะคะ จับไพ่ให้ค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะเป็นหมอดูช่วงนี้นะคะ หมอดูเป็นอาชีพที่แบบว่ายั่งยืนยังไงเราก็สามารถที่จะเป็นหมอดูได้ตลอดชีวิตไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ไม่มีวันหมดอายุ ก็สามารถที่จะเรียนดูดวงกับ Theptidapayakorn ได้ เรามีเรียนออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ สามารถจะส่งตำราได้ทั่วประเทศ แล้วก็สามารถที่จะเรียนแล้วก็พูดคุย หรือถ้าเกิดอยากจะมาเจอตัว Theptidapayakorn ก็ได้ค่ะ เราก็จะมีการนะคะพูดคุยแล้วก็สอนกันนะคะ ตัวต่อตัวเลยค่ะ เพราะว่าการที่เราจะเป็นหมอดูเนี่ยความรู้แต่ละคนไม่เท่ากัน เราก็จะใส่แล้วก็บรรจุความรู้ให้เต็มๆเลยค่ะ สำหรับนะคะ ท่านที่สนใจหินมงคลเดือนมกราปีนี้เราก็มีหินมงคลโปรโมชั่นนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นหินลาพิสลาซูลีมีความหมายว่าเป็นหินของนะคะฟาโรห์เป็นหินคลีโอพัตราด้วยนะ ก็หมายถึงว่าชนชั้นสูงของอียิปต์โบราณเมื่อก่อนเนี่ยเขาว่าเป็นหินของพระมหากษัตริย์ดังนั้นเนี่ยใส่แล้วจะมีเกียรติยศเงินทองความร่ำรวยนะคะ ก็จะมีเม็ดใหญ่นะคะ เม็ดใหญ่เวลาที่พิมพ์มาก็บอกเอาเม็ดใหญ่ค่ะนะคะ เม็ดใหญ่อันนี้นะคะ ก็จะแบบเราจะร้อยให้ตามตัวบุคคลนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณข้อมือใหญ่นะคะ ก็จะแตะแตะพันพันกว่านิดๆค่ะนะคะ ก็คือไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ไม่เกินค่ะ แล้วก็เส้นอย่างนี้นะคะ แปดร้อย บาท เก้าร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาท หรือถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าต้องการเพิ่มเม็ด ต้องการที่จะแบบมีหินที่เกรดดีหน่อยนะคะ ก็ราคาอาจจะสูงขึ้น หรือถ้าใครอยากได้หินโปรโมชั่น ราคาก็หลักร้อยไม่แพงค่ะนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ เรามีหลายแบบหลายขนาด หลายแบบหลายเกรดให้เลือกค่ะ เราก็จะบอกลูกค้าว่าหินแต่ละเส้นเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ เราเป็นหินคัด อันนี้ก็จะมีหินที่เป็นเกรดรองหน่อยนะคะ ราคาก็จะโปรโมชั่นค่ะ อย่างนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดอยากได้โปรจริงๆ อันนี้นะคะ โปร โปรเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นของกุ๊กปิ๊กกุ๊บกิ๊บ แต่ว่ามีคุณค่านะคะ เส้นเล็กร้อยขั้นด้วยคริสตัลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ เอาไปเลยค่ะ ราคานะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เอาไปเลยค่ะ นะคะ แล้วก็รายได้นะคะ เราก็จะไปสมทบทำบุญสิบวัดค่ะ ช่วงนี้นะคะ เพื่อที่จะ เป็นกุศลให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับของเรา แล้วก็ ตัวเรารวมไปถึงนะคะ ไปถึงชาติศาสตร์กษัตริย์ด้วยนะคะ ก็คือเราจะ มีความเขาเรียกว่าเราจะทำบุญ แล้วก็เราก็จะมีความสุข แล้วก็ทำกุศลร่วมกันค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขอ๋อในเรื่องราวของคลิปของเราเนี่ยเราไม่ได้ลงคลิปทุกวันที่หนึ่งวันที่ห้าบางทีเนี่ยลงคลิปไปเลยนะคะ ช่วงหวยออกดังนั้นนะคะ วันที่สิบหกกลางเดือน คุณก็ติดตาม Theptidapayakorn ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลสุ่มแจกนะคะ ครบ สองหมื่น คน เราก็จะแบบ เราก็จะแบบดูดวงแบบ เขาเรียกว่า ดูให้กับ เราก็จะแบบลงคลิปดูดวงอะค่ะ ดูให้แบบ ให้แต่ละเดือนเนี่ยไม่เท่ากันดังนั้นเนี่ย ถ้าคลิปนี้คุณดูแล้วมีคลิปใหม่ก็แสดงว่าคลิปเนี้ยระยะเวลาทำนายนี้สิ้นสุดแล้วนะคะ รอดูคลิปใหม่ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยยังไม่จุใจก็แอดไลน์ ไอ ดี มาดูส่วนตัวได้ค่ะ เป็นการนะคะสนับสนุนการทำคลิปของ Theptidapayakorn แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะ
มาดูดวงในเรื่องราวความรักกันนะคะ ว่าเรื่องราวความรักของคุณนี้เป็นยังไงบ้างไพ่มีทั้งหมดนะคะเจ็ดสิบแปดใบ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะไพ่เป็นไพ่โรแมนติกทาโร่นะคะ ว่าเรื่องราวความรักของคุณเนี่ย จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแล้วก็ทุกอย่างนี้ก็จะ มีแต่เรื่องที่ดีๆนะคะแล้วทุกคนก็จะโอเค ในเรื่องราวความรักนะคะ ขอให้คุณเนี่ย มีแต่เรื่องที่มีความสุขแล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้คุณเนี่ย อ่า มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็มีสิ่งดีๆก็จะเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแต่ละใบเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ใบแรกค่ะ เดี๋ยวเราจัดเรียงให้สวยงามก่อนนะคะ ใบที่สองค่ะ คุณก็สามารถติดตามดูคลิปได้นะคะ เราจะไม่ได้ลงคลิปแบบวันที่หนึ่งที่สองเนี่ยวันนี้เราก็ลงกันแบบวันที่สิบกว่านะคะ คุณก็ตามดูถ้าเกิดว่าคลิปไหนลงใหม่แสดงว่าคลิปนี้หมดอายุนะคะ ใบแรก King of Swords ค่ะ ใบที่สองนะคะห้าคาถาห้าถ้วยค่ะ ใบที่สามแปดเหรียญนะคะ ใบที่สี่นะคะ ก็เป็นสวยงามค่ะ เป็น Empress นะคะ และใบที่ห้าก็จะเป็นนะคะ สังฆราชา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องราวความรักของคุณนี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ว่าเรื่องราวความรักของคุณเนี่ย ก็คือว่าช่วงนี้นะคะ ตัวของคุณจะต้อง คืออาจจะมีความเกรี้ยวกราดงอแง หรือทำอะไรที่รู้สึกว่าเรางอแงมาก งองแงงมากนะคะ บางทีเนี่ยไปชวนตีชวนทะเลาะ แล้วก็ทำอะไรให้มีความเบาะแว้งนะคะ ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย ก็จะมีการเรื่องราวของความเบาะแว้ง และทำอะไรเนี่ยให้รู้สึกว่าเราเนี่ยจะ มีความ ทะเลาะเบาะแว้งทำอะไรกันให้รู้สึกว่าเออชีวิตของเราเนี่ยจะมีแต่เรื่องราวที่ วุ่นวายนะคะ ดังนั้นขอให้คุณเนี่ยพยายามขจัดปัดเป่าเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีออกไป แล้วก็ช่วงนี้นะคะ แฟนของคุณอาจจะบางครั้งเนี่ยอาจจะมาง้อเราบางทีก็งอนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่เฉยๆดังนั้นเรื่องราวความรักของคุณเนี่ยก็ควรที่จะแบบ ทำอะไรให้ ราบรื่นราบเรียบนะคะ ไม่ต้องแบบทำอะไรให้มันรู้สึกว่าเออชีวิตของคุณเนี่ย มันไม่ค่อยดีหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็คือช่วงนี้คุณจะต้องเป็นคนที่ พยายามสงบสติอารมณ์นะคะ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าอยากจะวีนหรืออยากจะเกรี้ยวกราดก็ไปออกกำลังกาย ไปใช้พลังหางานอดิเรกทำ การหางานอดิเรกทำนี่แหละค่ะ คือผลงานที่เลิศหรูที่สุดของชีวิต เพราะว่าการที่เรามีงานอดิเรกเนี่ย จะทำให้อุณหภูมิความรักที่เรารู้สึกว่า มันร้อนแรง มันร้อนรุ่ม มันร้อนเร่าเนี่ย ทำให้อุณหภูมิของความรักเนี่ยมันค่อยๆจางหายไป ดังนั้นในเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นอุณหภูมิที่แบบจางหาย แล้วเป็นอะไรที่คุณไม่ต้องแบบเครียด ไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่ต้องไปคิดหนักค่ะ ดังนั้นในเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ย คุณก็ต้องพยายามทำอะไรให้มันแบบลดน้อยลง แล้วก็ทำอะไรให้ที่รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยไม่ต้องแบบเป็นกังวลหรือเป็นความเครียดมากเกินไป ดังนั้นในเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ย คุณก็ควรที่จะทำอะไรให้มันคลี่คลาย ไม่ต้องแบบทำอะไรให้รู้สึกว่ามันคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่คุณคลี่คลายแล้วก็ทำให้ความรักเนี่ยของคุณเนี่ยเป็นบวกเนี่ย ทุกอย่างของคุณนี่ก็จะโอเค ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณก็ควรที่จะแบบทำอะไรให้ทุกอย่างนี้เป็นบวก พอบวกแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ย มีความก้าวหน้า และเมื่อทุกอย่างในชีวิตของคุณมีความก้าวหน้าแล้วเนี่ย คุณจะเริ่มรู้สึกมองเห็นหนทางแล้วก็ลู่ทางที่ดีเกี่ยวกับชีวิตนะคะ ทุกอย่างก็จะไปได้สวยไปได้โลดแล้วก็มีอะไรที่ดีๆ แล้วทุกอย่างก็จะไปได้โลดเลยค่ะ ขอให้คุณเนี่ยพยายามเพิ่มเติมแล้วก็ทำอะไรด้วยประสบการณ์ที่ดีนะคะ พอคุณมีประสบการณ์ดีๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยมันก็จะแบบดีงามสยามประเทศ คุณจะไม่รู้สึก ตึงเครียดหรือรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันมันจะมีความเครียดมากเกินไปดังนั้นขอให้คุณเนี่ยพยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยมัน smooth มันราบรื่นมันราบเรียบแล้วพอทุกอย่างมันราบเรียบราบรื่นแล้วเนี่ยตัวของคุณเนี่ยก็จะโอเคคนรอบข้างช่วงนี้เขาจะสนับสนุนคุณดีค่ะจะคอยชี้แนะดีนะมีแต่คุณสองคนแหละที่จะง้องแงงใส่กันเขาจะคอยชี้แนะประคับประคองทำให้เรื่องราวความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็ทำอะไรให้รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยจะค่อนข้างดีและทำอะไรให้รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันมีความก้าวหน้าดังนั้นนะคะคุณก็ควรที่จะแบบทำอะไรด้วยความรู้สึกที่ค่อนข้างดีพอคุณทำอะไรให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างดีแล้วเนี่ยคุณควรที่จะทำอะไรให้รู้สึกแบบดีงามคุณไม่ต้องไปซีเรียสคุณไม่ต้องแบบไปรู้สึกว่าเออชีวิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่ค่อนข้างไม่ดีอะไรเงี้ยคุณก็จะรู้สึกว่าเออชีวิตของคุณเนี่ยมันก็จะราบรื่นราบเรียบนะคะส่วนเรื่องราวของความรักของคุณช่วงนี้เนี่ยบทสรุปจะได้ไพ่สังฆราชาคือคุณจะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คือคุณจะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทำอะไรเนี่ยจะค่อนข้างแบบเด่นชัดแล้วก็สูงชัดเจนและทำอะไรด้วยกันครั้งนี้เนี่ยจะมีความราบรื่นราบเรียบคือจะไม่คือบทสรุปเนี่ยคุณทั้งสองคนจะสามารถประนีประนอมและอยู่ด้วยกันได้ด้วยด้วยการที่จะมีเรื่องเรื่องราวเนี่ยจะต้องจัดการร่วมกันเรื่องใหญ่ๆแล้วก็เหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ใหญ่เนี่ยคอยมาช่วยเหลือในเรื่องราวของความรักของคุณถ้าคุณรู้สึกว่าความรักของคุณแย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ไปเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไปขอคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่คนใกล้ตัวเนี่ยเขาสนับสนุนคุณดีอยู่แล้วค่ะคุณไม่ต้องเป็นกังวลว่าเออคนใกล้ตัวเขาไม่สนับสนุนคุณอะไรแบบนี้ค่ะคนใกล้ตัวเขาสนับสนุนคุณดีอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยพอคนใกล้ตัวเขาสนับสนุนแล้วก็เป็นแรงกายแรงใจให้กับคุณเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นเส้นทางใหม่ๆคุณควรที่จะไปขอคำแนะนำคำแนะนำของผู้ใหญ่จะช่วยปลอบโยนแล้วก็ช่วยแก้ไขสถานการณ์ที่ดูแล้วไม่ดีกลับเป็นดีพลิกฟื้นได้นะคะอ่ะช่วงนี้เนี่ยคุณจะต้องหาทางคลายเครียดคลายความหงุดหงิดของตัวเองให้มากที่สุดเพราะตัวคุณเครียดคุณหงุดหงิดแล้วเนี่ยคุณก็จะไปแบบใส่คนอื่นอ่ะไปว่าคนอื่นไปใส่คนอื่นไปอะไรคนอื่นอย่างนี้แหละค่ะคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันก็จะยังไม่ก้าวหน้ายังไม่ค่อยดีงามยังไม่ค่อยโอเคดังนั้นนะคะคุณควรที่จะแบบทำอะไรก็ตามเนี่ยให้ให้มีความก้าวหน้าให้มีความโอเคแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออชีวิตของคุณเนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปได้ด้วยสิ่งที่ดีๆแล้วก็มีความก้าวหน้ามีความโอเคและมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกได้เลยว่าชีวิตเรานี่ก็จะแบบผ่านพ้นไปข้างหน้าแล้วรู้สึกได้เลยว่าเออมันมีเรื่องดีๆมากระตุ้นจิตใจทำให้เรารู้สึกแบบโอเค ไม่วุ่นวายไม่ร้อนรุ่มแล้วก็ชีวิตก็จะสุขสงบนะคะ การที่คุณเนี่ยไม่ร้อนรุ่มไม่วุ่นวายชีวิตสุขสงบมันก็จะทำให้ความรักของคุณนี่เจิดจรัสก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็คิดดีทำดีนะคะ ถ้าช่วงนี้คุณไปง้อคนรักแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็ปล่อยๆไปนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปตึงเครียดไม่ต้องไปคิดมาก เพราะบางทีเนี่ยตึงเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ความรักของเราเนี่ยตึงเราควรที่จะหย่อนหย่อนบ้างก็คือว่าเดินทางสายกลางนะคะ ไม่ทำให้หย่อนพอคุณไม่หย่อนแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะค่อนข้างฟรุ้งฟริ้งนะคือมันจะสดใสได้ด้วยตัวของคุณเองดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องไม่หย่อนพอไม่หย่อนแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะแบบ มีความสุขแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ย เป๊ะปังมีแต่ความสดใสขอให้คุณเริ่มต้นในจุดที่ดีๆแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ย มันก็จะสร้างหนทางให้ดีๆนะคะกดติดตามคลิป Theptidapayakorn นะคะเดี๋ยวเราจะมีคำทำนายดีๆแล้วก็มีเรื่องราวดีๆนะคะมานำเสนอขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะมีความสุขมากๆเฮงๆปังๆค่ะ